หนูเป็นผู้หญิงนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ThaiRacing ครับวันนี้เรามากันที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์วันนี้ผมหลอกน้องเอ้ยไม่ได้หลอกผมอยากให้น้องโบได้รับการนั่งรถอย่างจริงจังรวมถึงวันนี้ชวนนู่นหลายคนมาด้วย ทำไมอ่ะทำไมต้องสั่นดูมือหน่อย
สวัสดีค่ะ
มือสั่น
<laughs> สั่นจริง
ทำไมต้องสั่นอ่ะ
อุ้ยหนูกลัว
ไม่น่ากลัวอยู่ในสนามมีเข็มขัดมีทุกอย่าง เราไม่ขี่เร็วเราไม่ขี่เร็ว
อีกแล้วไม่ขี่เร็วอีกแล้ว
เรื่องจริงผมจะไม่ขี่เร็วเพราะวันนี้ผมบอกเลยว่ารถที่เรามาใช้คือรถพี่ไม่เสร็จเพราะฉะนั้นจะเป็นรถคนอื่น หนูโชคดีแล้ว ถ้าเป็นรถพี่เอง
อุ้ยไม่เอากลัวกลัวจริงๆไม่นั่งได้ไหมอ่ะ
ไม่ต้องกลัว
ไม่นั่งได้ไหมคะหลอก
เดี๋ยวพานั่งเล่นเดี๋ยว
ให้คนอื่นนั่งได้ไหมเปลี่ยนคอนเทนต์หลอกให้คนอื่นนั่ง
ไม่ ลองดู ทุกคนอยากนั่งบีนั่งไหม
ครับ
บีนั่งไหม
แม่ยังไม่นั่งเลย
ทำไมอ่ะเดี๋ยวพา พี่ขับอ่ะ กับพี่หนึ่งขับ
ครับ
พี่หนึ่งขับน่ากลัวกว่าพี่
ใช่ไหม
เดี๋ยวดูตอนซ้อม
ดูตอนซ้อม
มือสั่นแล้วเนี่ย
<laughs> เดี๋ยว เราพาไปดูนี่กว่ามา งานนี้สนุกแน่นอน
ไหนอะหนูยังไม่เห็นรถเลย ไหนอะ โห โอ้ชิวๆค่ะ
ชิวๆเนาะ
ชิวๆค่ะ
เนี่ยเขาวิ่งประมาณนี้ไม่เยอะไม่เยอะ มายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ มายืนตรงนี้เพราะว่ามันใกล้กำแพงไป ยืนตรงนี้ตรงนี้แหละ
โอ้โห โอ้ พี่บี กลับเพาะ
เดี๋ยวไปไหน
กลับบ้าน
ไปไหน อยู่ ไม่น่ากลัว
ไม่อยากนั่งแล้วอ่ะ
บีนั่งแล้ว
โอ้โห โอ้ไม่เอากลับบ้านเถอะ โอ้ย โอ้
โอ้ยขับช้าพี่ขับช้าขับช้าก็เด็กพวกนี้
หนูไม่อยากจะเชื่ออะไรน้าแมนเลยตอนนี้จริงๆ
นี่ไงประมาณเนี้ย พวงมาลัยเบาไว้ป่ะพี่หนึ่ง
กลับค่ะ
กลับทำไม
กลับบ้าน
กลับไหน
กลับบ้าน
กลับบ้าน
ยังโอ
ดูสีห้น้าด้วยดูหน้า
สนุกจะตาย
คือน้ำลายเฮือกเฮือกกันตอนนี้
เดี๋ยวดูน้อง US ขับดีกว่า ชุดคันดำอ่ะ
ไปอยู่ตรงนั้นก็ได้ปะ
ไปหลบแดดมา
เออไปตรงนั้นดีกว่า ขอถุงเลยกูจะอ้วกแล้ว
<laughs> อุ้ย สบาย
กินวันนี้แล้วก็หยุดไปประมาณ1 เดือนนะเลิกขับ
โทษฐานที่ทำให้เราหล่นในสนามดริฟท์ ดริฟกับรถ Drive to Drift Academy ก็คือรถเซฟิโลคันนี้เป็นเครื่อง350ป่ะ เป็นเครื่อง350คันนี้มีครบทุกอย่าง และที่สำคัญ ขับสนุกด้วย มี belt มีอะไรไม่ต้องกลัว ปลอดภัยเนี่ย
ขอดูได้ไหมคะ
มีเบาะปะ เบาะมีแล้วใช่ไหม เนี่ยลองเข้าไปนั่งดูลองเข้าไปนั่ง แต่อย่าเหยียบพวกนี้เอาเหยียบฝั่งนี้ได้ เพราะมันมีไฟฟ้าไอ้สายไฟอ่ะนั่งลองนั่งเลย เดี๋ยวให้น้องเขาช่วยใส่ belt
ไม่ค่ะยัง
ไม่ขึ้นมาลองนั่งก่อนต้องวัดตัวใส่
แล้ว
belt
เดี๋ยวพอรถไต่ถังอีกให้หนูนั่งแล้วก็ขี่อ่ะ
ยังไม่ขี่มันต้องใส่ belt
อุ้ยเดี๋ยวหนูต้องเตรียมตัวก่อนนะคะก่อนจะขี่ให้หนูนั่งอ่ะ
ก็นั่งได้นั่งได้ยังไม่ออก
ยังใช่ไหมคะ
อ่ะ ยัง
วันนี้ใครขับให้หนูนั่งคะ
ล็อก พี่ ก็พี่ขับ
เอาแล้วพี่ทำไมใส่ถุงมือมาอ่ะ
อันนี้ทีมช่าง service เจ้าของซันไอเจ้าของทีมยังไม่มา
ไม่ใช่แล้ว
ปอนอ่ะปอน
เอา แล้วทำไมต้องรอพี่เขามาด้วยคะ
ก็เดี๋ยว เขาเป็น
พี่แมนขับไม่ใช่หรอ
เจ้าของรถไง
พี่แมนขับใช่ไหม
ก็พี่ขับแต่เป็นรถปอน เพราะว่ารถพี่ไม่เสร็จไงแค่นั้นเอง ถ้ารถพี่เสร็จพี่ก็เอารถพี่ขับแล้ว
หนูว่าตอนนี้หนูเชื่อใจอะไรใครไม่ได้แล้วตอนนี้
เอ้ยจริง พี่ไม่แกล้งน้อง พี่ขับช้าถามช่างได้จริงไหม
ช้าไหมคะ ช้าไหมน้าแมนขับช้าไหม
พี่ขับช้าใช่ไหม <laughs> พี่ขับช้า
ไม่มองตาเนี่ยแสดงว่าต้องมีอะไรแน่ๆเลยเนี่ย ไม่ยอมมองตาเลยอ่ะ
โอ้ยพี่เพิ่งขับหัดขับไม่ขับเร็ว ไปขึ้นไปนั่งเดี๋ยวจะได้ลอง
อย่าไวนะคะ
วัด ไม่ไหวไม่ไหว ป่ะขึ้นไปลอง
หนูมีของอยู่ในนี้นะถ้าขับแล้วเรียบร้อยเลยนะ
ไม่ก็ฝากไว้
น่าแสดงว่าจะให้ขึ้นเนี่ยแสดงว่าใช่
ไม่มันจะนั่งไม่ได้
อุ้ยหนูกลัว
เอาโทรศัพท์ฝากตากล้องไว้ป่ะ
ถ้าสมมุติน้าแมนขับไวเราจะไม่มีสัญญาณเตือนกูจะอ้วกเลยจะไม่บอกน้าแมนหนูจะอ้วกนะไม่ถ้าขับไวอ้วกเลยหันขวาอ้วกด้วย
หมดหลักหน้าหลังใส่ belt อ่ะ นี่ไม่ใช่ขึ้นต่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขอมงคลยัง
อ้าว
นี่เข้าปกติเลย เข้าปกติใช่ไหม
อ้าว
เดี๋ยว
เดี๋ยวน้าแมนถามเกียร์หนึ่งเข้ายังไง
ไม่รถบางรถมันเข้าไม่เหมือนกัน
ไปเลย
เฮ้ยมันใส่
โอ้ย
ขยับ belt เฉยๆอย่าไปเหยีย
อะไรมาแล้ว
บกล่อง
กูโดนหลอกอีกแล้วแน่เลย
ไม่หลอกไม่หลอก
จะจำให้หมดทุกคนเลย
จะจับให้มันทุกคน
นั่นไงไอ้น้าแมน
ไม่ใช่
แล้วล็อกกูซะแน่นเลยแล้วออกไงก็ไม่รู้ถ้าจะออกเนี่ย
อย่าทำหน้าแบบนั้นอย่าทำหน้าแบบเดี๋ยวจะกลายเป็นข่าวลือ
พี่บี ข่าวลือแน่วันนี้น้าแมนโดนอ้วกอีโบเนี่ย
สตาร์ทไง
เอ้าสตาร์ทยังไง กูจะรอหาที่จับก่อนจับตรงไหนอ่ะ อุ้ย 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 น้ำมันอยากขับแรงนะคะ
ไม่แรงไม่แรง
โอ้ยใจเย็นๆค่ะ น้าแมนใจเย็นๆเฮ้ย นะโมพุทโธนะโมพุทโธ โอ้ย น้าแมนหนูลืมบอกว่าหนูลืมฉี่
ไม่เป็นไร
ปวดฉี่
ไม่น่ากลัว
ตายแล้วกู
นิดเดียวเองยังไม่เร็วเลย
หนูน้องพี่นะ ไม่เอาแล้วอ่ะ
มันนิดเดียวเองนะเนี่ยใจเย็น
ใครบอกจะขับไม่ไหวไง
ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าโดนัทก่อนนะ
หนูเป็นผู้หญิงนะ หนูเป็นผู้หญิงนะ
เดี๋ยวไปส่องเดี๋ยวไปส่อง
จำหมดเลยใครทำกูไว้อะ
ไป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 เดี๋ยว
ไหนบอกจะขับไม่แรงไงล่ะ
เดี๋ยวไปส่งไปส่งไปส่ง
ไหนทางกลับมันอยู่ทางโน้นน่ะ
ก็นี่วนออกสนามไง ร้องไห้
ก็บอกให้ค่ะเบาๆว่า เอาคืนแน่
หนูไม่เห็นถนนเลยหนูไม่เห็นสนามด้วย
ใครอยากนั่งให้เขานั่งนะหนูไม่อยากนั่งแล้ว เอาคืนแน่
ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร แบ่งปันรอยยิ้ม
เกียร์ไม่คุ้น ยัง จะอะไรยังไม่ขนาดนั้น มันไหม
สุดเลย
มันไหม กดเบลให้น้องหน่อย ร้องไห้เลยอ่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อท็อปค่ะ
จำ
น้องร้องไห้เลยอ่ะขอโทษขอโทษ ขอโทษ
บอกให้ขับเบาๆอ่ะ โดนัทอะไรก็ไม่รู้
ร้องไห้ หนูอย่าทิ้งพี่ไว้อย่างนั้นอีกนะ เราหายกันนะ ร้องไห้
กูจะด่าก็ด่าไม่ได้แม่งเขาคนโต เนี่ย จำแน่
มีนั่งไหม
เอาคืนแน่โอ้โหบอกให้ขับช้าๆพี่บี
เป็นไง
มันไม่มีเวลามันไม่มีเวลาจะอ้วกอ่ะ
เดี๋ยวดูมือ อ้วกหรอกมีเวลาให้อ้วกหรอก
ไม่มีเวลาให้อ้วกเขาจะด่าก็ไม่มีเวลาให้ด่า
ด่าไม่ได้เห็นหันไปเห็นหน้าแล้วแมนเหี้ยคนโตกูด่าไงความรู้สึกคือ ตอนนั่งไม่จะอ้วกแต่ตอนนี้จะอ้วกแล้ว ฝากบอกผ่านคลิปนี้นะคะน้าแมนเดี๋ยวเจออีโบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็
สู้พี่แมนไม่ได้
ได้ที่3 ของ
ที่สองพี่
ที่2
ครับ
โทษ
โอ้นี่ลดตำแหน่งเขาลงอีก
โอ๊ย พูดผิดที่2
ก่อนอันนี้ไปตัดออกเลยนะบอกได้ที่สามอ่ะ
ที่2 ของ
ครับ D1JP D1J
D1 Japan
Japan ครับผม
ซึ่งมีคนไทยเพียง
คนเดียว
คือ
คนเดียว
เราเองครับผมเขาเอง
<laughs> เขาเอง
เขาเอง
ไม่แล้วคือมันต่างชาติไม่ก็คือต่างชาติคนแรกด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
และ เป็นต่างชาติคนแรกของญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะให้น้องนั่ง
ใช่ต้องลองแล้ว
ต้องลอง
ไม่เอาไม่เอาจริงๆ
ได้นั่งกันที่สองของ
เมื่อกี้ร้องไห้เลยอ่ะ
ไม่เอา
อย่างนั้นเลยครับ
ร้องไห้เลยอ่ะ
อย่างนี้เบาะไม่เปียกหมดแล้วเหรอพี่
ไม่อันตรายหรอกที่สองของญี่ปุ่นไม่ใช่
เอายางนะครับ
แล้วแม่บอกไม่อ้วกหรอกไม่มีเวลาได้อ้วกพี่
โบไม่ได้นั่งง่ายๆนะ
ไม่เอา
เขาไม่เคยให้ขับให้ใครนั่งง่ายๆนะโบ
ไม่เป็นไร
และ
เกรงใจ
ที่สำคัญนะแล้วปีนี้เราอยากจะบอกว่าเห็นงานจัดแข่ง
ครับผมใช่ครับเป็นงานD1
เป็น
Japan นะครับซึ่งเราได้ลิขสิทธิ์มามันจัดมาเป็น D1 Thailand
สายลม พัดใจ ให้สอกหา ที่พัดมาและพาฉันไป ไกลไกล ไม่กลัว จะอยู่ไหน ก็หัวใจจะไปให้เจอ ไม่ว่าวันที่ฟ้าจะมัวจะไม่กลัวปัญหาใดแดดจะร้อนจะเหน็บจะหนาวจะเปียกจะปอนกับฝนที่เย็นหัวใจ ต้องไปให้ถึงปลายทาง สุขและทุกข์จะอยู่ที่ไหน ก็อยู่ในใจชีวิตยังมีหนทาง ที่ยังต้องหากันไป แม้วัน และคืน จะเปลี่ยนไป แต่หัวใจจะไปให้เจอ ไม่ว่าวันที่ฟ้าจะมัวจะไม่กลัวปัญหาใดแดดจะร้อนจะเหน็บจะหนาวจะเปียกจะปอดกับฝนที่เย็นหัวใจ ต้องไปให้ถึงปลายทาง สุขและทุกข์จะอยู่ที่ไหน ก็อยู่ในใจชีวิตยังมีหนทาง ที่ยังต้องหากันไป
ไทยแลนด์แล้วก็จะรวมนักแข่ง จากหลายๆชาติ
ใช่จากหลายๆชาติมากเลยครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาคือพี่อยากให้น้องๆลองนั่งกับเขา
ชาติ
อุ้ย หนูไม่ไหว
สักครั้งหนึ่ง
ไม่ไหวจริงๆหนูไม่ไหว
ทำไมอ่ะ
หนูยอมแพ้เลย
เมื่อกี้ร้องไห้เฉยเลยอ่ะ
อะไรครับ
ยอม
จริงพี่ขับเบาๆด้วยนะ
ไม่อะไรไปกระแทกโดนเบาะเบอะมันหักเลยไม่โดนอะไรป่ะพี่
อือหื อ
เฮ้ยต้องบอกนิดนึงนะว่าพอดีผมไม่คุ้นกับเครื่องอันนี้ 350
<laughs> เครื่อง 350Z ใช่ใช่ใช่ครับ
ปกติผมจะคุ้นกัน 1J
อืม
2J หรือว่า 3U
ใช่ใช่ใช่ครับ
วันนี้ก็เลยใส่เอ๊ะมันแปลกๆวะ
ครับ
มันก็เลยต้องแบบ12
12ครับผมใช่แล้วก็บวกคันนี้มันภายนอกยังสวยงามอยู่ก็เลยเอาคันนี้ดีกว่าเลยบอกน้องครับ
อ่า จริงๆแล้วที่นี่คืออะไรบอกน้องๆเขาหน่อย
ครับผมจริงๆที่นี่ก็คือว่าเป็นสนามปทุมธานีสปีดเวย์นะครับผมโดยเราก็เป็นส่วนหนึ่งของสนามที่เราเช่าสนามเขานะฮะในการเปิดสอนขับรถดริฟท์นะครับชื่อโรงเรียน
ค่ะ อืม
Drive to Drift Academy
ค่ะ
นะฮะคือจริงๆการขับรถดริฟท์เนี่ยจริงๆพี่อาจจะบอกเฮ้ยมันดูกระโชกโคกฮากดูแบบ aggressive ดูทำให้ใช้คันเร่งอะไรจริงๆแล้วมันคือฝึกจิตวิญญาณของเราในการควบคุมรถ
อืม
นะครับรถปกติเราขับเนี่ยมันจะเกิดอาการลื่นไถลได้แต่เวลาลื่นไถลเนี่ยคือดริฟท์
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดดริฟท์อย่างสมบูรณ์แบบคือเราทำให้มันไถลแล้วเรารักษาอาการไถลนั้นไปแล้วกลับมาตรงได้นะครับเดี๋ยวต่อไปเวลาผมขับเดี๋ยวรบกวนพี่ถือน้ำไว้น้ำไม่หกเลย
ค่ะ ไม่
เหมือนในญี่ปุ่นเลย
เออจริง
ไม่เป็นไรค่ะ
น้ำจะถือเนี่ย
โตเกียวดิฟอ่ะ
เออให้ถือแก้ว
น้ำไม่หกเลย
น้ำไม่หก
น้ำ
ไม่
น้ำไม่หก
ครับ
ถือไม่เอา
ไม่หกเปิดผมแน่นอนครับ
รถตัวเองหมด
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถึงบอกว่าน้องๆคนไหนที่สนใจที่อยากจะ
ตกใส่ตัวเอง
ครับ
มาเรียน
ครับใช่ใช่ใช่ครับก็คือสามารถมาศึกษาโดยโรงเรียนเราเนี่ยมีรถมียางมีน้ำมันมีครูฝึกสอนมีทุกอย่างให้พร้อมมาแต่ตัวอย่างนี้ได้เลยครับเราก็สามารถมาฝึกประสบการณ์การขับรถดริฟท์ได้
อ่า
ครับ
นะครับนะฮะแล้วคือสิ่งที่ได้ต่อมาเนี่ยก็คือว่าสมมติเวลาเราไปขับรถจริงๆครับเวลาขับปุ๊บเกิดเลี้ยวรถตูดออก
อ๋อ
นะฮะปกติตอนที่ออกเนี่ย
ค่ะ
เราจะตกใจตอนไหนครับตกใจตอนที่มันหมุนเสร็จแล้วใช่ไหมฮะแต่ถ้าเรามีประสบการณ์ด้านนี้แค่รถมันเฮ้ยเรา
ใช่ กลับมาทรงตัว
ก็เหมือนเอารถอยู่ใช่ไหมคะ
ยกคันเร่งละ ใช่เหมือนเรายกคันเร่งละ อะไรประมาณนั้น
แล้วเรื่องความปลอดภัยอะพี่
ความปลอดภัย 100% ครับผมเพราะว่าคือเวลาเราสอนเขาเรียก
100%
private เนี่ยเราจะไปกับนักเรียนตัวต่อตัว
บางคนกลัวเนาะเห็นไฟนอกอย่างเงี้ยกลัว
บางคนที่เริ่ม
ยืนดูนอกน่ากลัว
ขับ
น่ากลัวมาก
มาก
ไม่ค่อยได้หรือขับแบบยังไม่กล้ากดคันเร่งเนี่ยเราก็จะมีวิธีการสอนว่าโอเคนะเราค่อยๆกดคันเร่งนะครับเราค่อยๆมองตามองเร่งน้อยไปเร่งเยอะไปอะไรเงี้ยเราก็จะบอกในรถเลย
อือฮึ
นะครับคือตรงๆไม่ได้โม้พี่ตอนนี้นั่งเนี่ยแค่เกือบจะหมุนก็รู้แล้วหมุนแน่นอน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
และ ใช่ <laughs> เพราะ
นั่งจนชินนั่งจนชินครับผม
นั่งจนชินจริงๆอ่ะพี่เคยสอนคนเมื่อก่อนสอนโดนัทตอนนี้ไม่สอนละเวียนหัวก็ลงมาถือวอลแต่ตอนนี้ต้องบอกนิดนึงเร็วๆนี้มีงานด้วยงานดริฟท์
ใช่ ครับผม
D1 Thailand ยังไง
ใช่ใช่ครับก็จะมีเกิดขึ้นที่บุรีรัมย์สนามช้างนะครับช้าง International Circuit นะครับเราก็ไปขอใช้สถานที่เขาเพื่อจัดแข่ง
ครับน้ำช้าง
D1 นะฮะโดยตอนนี้เราก็คือเป็นไฮไลท์เป็นลานจอดด้านหน้าเราก็ต้องการ speed ความเร็วนะครับคือต่ำๆน่าจะมีสัก140อย่างเมืองไทยส่วนใหญ่แข่งก็ประมาณ120
อ่า
110 80อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็อยากต้องการให้150ทะลุ
ตอนนั้นปอนวิ่งเท่าไหร่ที่ญี่ปุ่น
โอ้ที่ญี่ปุ่นที่พี่เอาคลิปไปลงอันนั้นเกือบ200
อ่า ตอนนี้เขาวิ่งไปที่เท่าไหร่สูงสุด
ก็210
แต่มีคนทำ record ไว้
แต่ถ้าเกิดสมมติ record Guinness Book อันนั้นเกือบ 300ของคุณคาบ
300 300ป่ะ
300 ในการ
ตะ
drift
300เริ่ม drift คือวิ่ง 300
แล้ว drift เลย
เรา drift
แล้วก็ drift
โอ้โห
ครับ
พี่ปอนสูงสุดก็คือ200อะครับ
แล้วคุณคาวตะ ของผมประมาณ200เองครับ
200เอง
แต่คุณคาวตะก็จะมาเหมือนกันมาแข่งในครั้งนี้ด้วย
แล้วนักแข่งญี่ปุ่นมาเมืองไทยด้วย
ครับครับ
เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเด็ดมาก
มันแน่นอนเพราะว่ามีต่างชาติมีทั้งแชมป์แล้วก็แชมป์เป็นแชมป์
เบอร์หนึ่งครับพี่เบอร์หนึ่งฮะ
SL ใช่อันนี้คือได้เขาได้แชมป์โลกเลย
แชมป์โลกเลย
แชมป์โลกเป็นงานFIA นะครับเขาได้แชมป์ก็คือจะมานะฮะแล้วก็จะมีคนอีกฝั่งหนึ่งมาแต่ตอนนี้เดี๋ยวติดเรื่องปัญหาเรื่องการลบนิดนึงอาจจะมายากอะไรเงี้ยนะครับนะฮะ
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า ปอนไปแข่งทั่วโลก skill ทั่วโลกและที่สำคัญยังเป็น instructor สอน
ครับครับ
หลายๆค่ายอยู่
ใช่ครับผมครับ
ค่ายหลักๆก็มี
โตโยต้าครับผม
นี่ที่ใครไปดูงาน Toyota One Make Race แล้วจะมีรถดริฟท์โชว์คือคนนี้ครับ
ครับ
<laughs> อ่า
นี่แหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นอยากให้น้องพี่ลองนั่งดู
หนูไหว
น้ำไม่หกใช่ไหมถือน้ำด้วย
เออให้ถือน้ำ
ใช่ครับ
น้ำไม่หก
เปียกขาหนูหมดเลย
เมื่อกี้นั่งหน้าอาจจะน่ากลัวเดี๋ยวลองนั่งหลังดูนะ
โอ้โห ไม่ไหวค่ะแค่เมื่อกี้หนูก็ไม่ไหวแล้วถ้าไม่ร้องไห้ก็คือน้าแมนไม่จอดไม่
เพราะ
ไม่คือปกติเวลาเรานั่งนะครับเราต้องนั่งให้หลังติดเบาะรัด
ส่งแน่
belt ให้เรียบร้อยใช่ไหมฮะแล้วก็เวลานั่งแหละเราต้องพยายามนึกว่าเราเป็นคนขับไว้
ค่ะ ฮะ
อืม
อืมใช่
นึกว่าตัวเองเป็นคนขับ
เหรอคะ
เมื่อกี้ผมก็นึกพยายามนึก
ใช่
เหยียบตลอดเบรก
ว่าเป็นคนขับตาม
เออครับพยายามตามไปตาม
เหยียบเบรกตลอด
ใช่แล้วอย่าไปแบบตาลอยคือ
ไปตามไป ครับ
มองคือแบบว่าม้วนแล้วต้องม้วนกูต้องโค้งตามไว้อะไร
อ่
โบไม่ได้ตา
เงี้ย
า
ลอยแล้วโบก็ไม่ได้หลังติดเบาะโบหลับตา
เออ
ใช่หลับตลอดทางเลย
<laughs>
กลัว
เฮ้ย
อ๋อ
ยิ่งมันยิ่งจะทำให้เมา
อย่าหลับดิ
ครับครับ
มันมีแรงเหวี่ยง
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับผมเดี๋ยวจะสนุก
มันมาก เออ
มากกว่า
อีกรอบนึง
เมื่อกี้สนุกแล้วค่ะไม่เอา
อ่ะพาขึ้นอีกรอบปามเดี๋ยวให้อาจารย์ปอนขับ
ไม่เอา ไม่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 
มีแต่คนอยากนั่งนะโบ
เออ
ครับ
ไม่เอาค่ะจริงๆหนูกลัว
อุตส่าห์ตื่นมาขับแล้วครับนั่งสักนิดนึง <laughs> ได้โปรด
ประเนะไม่ใช่ระดับประเทศนี่ระดับโลกนะ
เดี๋ยว ให้พี่บีนั่งดีกว่า
เออพี่วีนั่ง
เดี๋ยวให้พี่บีนั่งให้อาจารย์ขับ
ไม่มันต้องเป็นจะได้ถ่ายมันเป็นไฮไลท์ถ้าพี่นั่งมันพี่ไอ้อยากนั่งอยากนั่งแต่ว่าต้องไปถ่ายลงยูทูบไง
ไม่เลยผมจะสอนนะ basic พื้นฐานให้นะครับ basic ถ้า
เออ ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว
คันไหนคะ
เอาแบบเร่งเลย
พี่จะ
คันนี้
คันเดิมนี่ก็ได้ครับคันเดิมนี่ให้เวลาก็คือเป็น basic พื้นฐานเร่งรัดก็คือว่าโอเคเราจะเริ่มจากการเรียนโดนัทก่อนนะครับพอโดนัทเสร็จปุ๊บก็จะเป็นเลข8ในการโยนรถนะครับในการ flick รถใช้ transition ของตัวรถนะฮะต่อมาก็จะเป็น drift วงกว้างนิดนึง ไม่เยอะไม่เยอะเบาๆครับผมนะฮะเพราะรถคันนี้ก็ถามว่าไม่ได้แรงมากทำไมถึงเราใช้รถไม่แรงมากเพราะว่าหนึ่งเราต้องการให้นักขับเนี่ยอาศัยแรง G ที่มันโยนไปแล้วเนี่ยไปได้อย่างทั่วถึงทั้งสนามมันไปได้หมดนะฮะแต่ถ้าเกิดรถแรงๆเนี่ยบางทีเราผิดลายเราใช้คันเร่งวูดให้ล้อมันฟรีมันก็ไปต่อได้ เพราะฉะนั้นเราต้องการให้นักแข่งทุกคนขับในถูกลายพอลายมันได้พอไปเจอรถแรงๆก็ยิ่งง่ายเลยอะไรเงี้ยครับ
เพราะปกติพี่จะขับรถแรงไงแต่พอมาเจอวันนี้ขับไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเหรอคะ
ใช่
โอ้ยแหมพี่แมนเขาแจ้งไม่เป็นครับผม
นี่ขนาดไม่เป็นนะเนี่ย นี่ขนาดไม่เป็นนะเนี่ย
แจ้งไม่เป็นนะเดี๋ยว
โอ้โห
เป็นแล้วเดี๋ยวผมไม่มีประโยชน์ไงใช่ไหมข้างหน้า แจ้งไม่เป็น
<laughs> ต้องลองโบลองนิดนึงไม่ยากไม่น่ากลัว
เอาถือแก้วน้ำด้วยถือแก้วน้ำด้วย
อันนี้คืออาจารย์ระดับประเทศระดับโลกเลยนะ
จะได้ทำมันด้วย
เนี่ยนิ่มเหมือนนั่งเหมือนโซฟาที่บ้านเลยครับ
อันนี้แก้วน้ำคือเรื่องจริงใช่ไหม
ได้จริงได้ครับ
ก็เขาบอกอยู่
เออ
จริงได้
ว่าเขาไม่หกใส่พี่เขาหรอกเขาหกใส่เรานี่แหละ
ก็หกใส่โบ <laughs> เพราะโบจะ
เออใช่หกแน่ไม่ต้องถือหรอก
<laughs> เดี๋ยวให้ลองจานลองเลยไหม
มีแก้วน้ำไหมฮะ
นิ่มๆได้นิ่มๆเบาๆเอา
เอาเบาๆ
เอาเบาๆ
เบาๆคือเอา basic ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยการที่ขับรถดริฟท์มันต้องเป็นนิ่มนวล เคยดูหนังเรื่องไอ้เต้าหู้ส่งเต้าหู้ไหมครับ
ส่วนมาก
อ่า
จะเป็นเซฟิโล
อินซูเรียลดีที่ drift ส่งเต้าหู้จากบนเขาลงมา
ที่ อยู่บนเขาอ่ะ อยู่บนเขาแล้วเอาแก้วเต้าหู้วางไว้
ผมถามจริงทำไม ส่วนมากรถดริฟท์
ใช่
น้ำหก
ต้องเป็นเซฟิโลอะA31
ถูกครับ
ขับหลัง
เพราะอะไรพี่
แล้วขับหลังด้วย
คือมันเป็นรถที่มีอะไหล่เยอะ
ครับ
ราคาถูกแล้วก็อะไหล่เนี่ยคือมันสามารถใช้ของรุ่นพี่ได้สกายไลน์ซินเวียอะไรพวกเนี้ยมันสามารถนำมาใช้ได้เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นรถที่ดีขึ้นมาหนึ่งคันเลยนะครับ
ครับ เพราะผมมองแค่เห็นเลยA31 เป็นหมดเลย
ส่วนใหญ่
ครับ
อ่ะไปลอง
จริงๆอันนี้เป็นรถของน้องคนนี้เป็นนางแบบเป็นผู้หญิงนี่เจ้าของรถผู้หญิงนะคนนี้
ผู้หญิงด้วย
เป็นผู้หญิง
เขาเป็นคนขับเหมือนกันขับ
เป็นคนขับมาเรียนครับมาเรียนเสร็จแล้วชอบเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวพี่ปอนซื้อรถคันหนึ่งหนูแบบอยากจะมาขับตอนไหนก็จะมาขับเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อืม
เดี๋ยว
แต่เขาก็จะฝากรถไว้ที่เรา
ต้องขอบคุณเจ้าของรถด้วยนะฮะลืมบอก <laughs> สนุกจังไม่รถพี่ยังไม่เสร็จ ตอนนี้ให้อาจารย์ทำอยู่
ใช่ครับ ใช่กำลัง
เดี๋ยวรถพี่เสร็จแล้วเดี๋ยวมานั่งคาราเบลเลย
เดี๋ยวไลน์น้าแมนอันไหนว่ากูบอกก่อน
<laughs> อ่ะเดี๋ยวลองนั่งดู
ได้ค่ะได้
ครับผมเชิญครับ
ไป
ค่ะ
แก้วน้ำ
พร้อมยังครับผม 1 2 3